ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าให้แต่ละคนเนี่ย เป็นแฟนคลับ จะให้แต่ละคนจะเป็นเมนใครในวงไม่เอาตัวเองนะ ไม่เลือกตัวเองเออ
อุ้ย เป็นพี่ตาออมค่ะ
อ่ะ
เป็นพี่ตาออมค่ะชอบบอกว่าตาออมตัวเล็กน่ารักใช่
ชอบกล้วยชมว่าแบบน่ารักตลอด
เอาไง
พี่ออมทำอะไรก็น่ารักแบบ
ใจ
ขนาดกินข้าวกำลังแบบอาปากพี่ออมน่ารักจังเลยจริงเหรอก็กำลังกินไส้กรอกแล้วก็บอกว่าพี่ออมทำอะไรก็น่ารักวันไส้กรอกอยู่ในปาก พี่กล้วย
กินให้แบบ เออเป็นฟิลเตอร์เออเป็นฟิลเตอร์ อะไรเงี้ยความคิดอาจจะเป็นคาชี
เออ
มันยากตรงห้ามเมนตัวเองอะเหรอคะ
จริงจริงๆทุกคนจะตอบตัวเองนี่แหละ
คิดว่าเมนพี่ตาออมเพราะว่าชอบแบบอะไร fierce fierce แล้วก็ชอบเวลาพี่ออม performance ด้วย
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
โอเคพอพอ
ไม่รู้เนี่ยคนเนี้ย เนี่ยหรอ คือถ้าเป็นออมนะออมน่าจะเมนแฮนนากับอาไอ เออเพราะว่าออมจะไม่รู้ออมชอบผู้หญิงน่ารักตัวเล็กๆแบบกระจึกกระจิก
ก็คือพูดถึง
ไม่พูดถึงตัวเอง เอ้ยเป็นผู้หญิงแบบว่าอะไรที่แบบ contrast กับเราเนี้ยเราจะชอบ
เขาเป็นสายหวาน
ใช่เหมือนอะไรที่เราแบบว่าไม่ใช่เราอ่ะเราจะชอบ แบบเขามีเสน่ห์จังเนาะอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
หนูว่าหนูน่าจะเมนพี่ออมกับพี่พันธุ์ คือพี่ออมอ่ะหนูชอบเวลา
ชอบตรงข้ามกับตัวเองเหมือนกัน
ไม่ใช่คือหนูว่าชอบเสียงพี่ออมเวลาที่แบบอยู่ในห้องอัดอะไรเงี้ย รู้สึกว่าเขาทำอะไรได้หลาย ๆ อย่าง ส่วนพี่พันธุ์ก็คือเป็นมักเน่ แล้วหนูว่าส่วนตัวหนูคิดว่าหนูว่าน่าจะเมนมักเน่บ่อย
ชอบมักเน่
แต่เราเป็นน้องนี่นะ
ๆก็ไม่เมนตัวเองไง
โอเคค่ะ ถ้าสำหรับเราเราคงแบบ เมนอาไอกับแฮนนา อาไอชอบเพราะว่า vocal ที่ดีมากๆชอบอาไอ ส่วนแฮนนาเรารู้สึกว่าเป็นคนที่แบบ on stage แล้ว
มันแบบมันอะไรนะ
เออเป็นคนที่แบบ on stage แล้วมีเสน่ห์เป็นคนที่ถือตาเก่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ โจลิ
ถ้าเป็นโจโจน่าจะชอบแฮน หมายถึงว่าถ้าเมนตัวเองไม่ได้ก็จะ
แปลว่าถ้าเมนตัวเองได้ก็
เมนตัวเองสิคะเหลืออะไร
ไม่เพราะว่าชอบคนที่แบบค่อนข้างมี skill วาไรตี้อะไรเงี้ยชอบแบบคนตลกเฮฮาอะไรเงี้ยค่ะก็จะชอบไปฝั่งทางนี้มากกว่า
แฮนนาเขามีเสน่ห์
อย่าไปชมมันเยอะ
ชมหนูเยอะไม่ได้เดี๋ยวลอย
ลอยแล้วแฮนนาแฮนนา you เมนใคร
ถ้าเมนก็เลือกเมนพี่ไมค์เพราะว่าชอบอะไรที่clean clean อ่ะ ดู clean ดี
ดูสะอาด
เปล่าไม่ใช่หมายถึงว่าแบบไม่ใช่ทุกคนสกปรกนะ แต่ชอบอะไรที่แบบว่าเหมือนพี่เขาเป็นที่แบบดูแล้วมองว่าเป็นคนไทยมันก็เลยชอบอะไรที่แบบไทย
ชอบแบบหน้าไทย
ชอบ
เป็นฝรั่ง
อ๋อเป็นฝรั่งไม่ใช่คนไทย สวัสดีค่ะคนไทยค่ะ
From Bangkok Thailand
ยา
ค่ะประมาณนี้ค่ะประมาณนี้